ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kruprangcafe พอดแคสต์นะคะ ห่างหายไปนานพอสมควรเลยอะหลังจากที่ไม่ได้ทำพอดแคสต์มานานนะคะ สาเหตุเกิดจากเมื่อวานเราพิมพ์ลงไปใน ไอ จี Story ว่าถามคำถามอะไรก็ได้ แล้วน้องจ๋าเด้งมาบอกว่าครูช่วยอัพพอดแคสต์หน่อย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเราจะอัพ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องจุดแข็งของแต่ละคน ทีเนี้ยสืบเนื่องมาจากประมาณ สองสาม วันก่อนเราไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องจุดแข็ง how to หาจุดแข็งเอาไว้ง่าย ทีนี้เราก็เลยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟัง โดยตอนแรกตอนที่เรารู้ว่าเราต้องไลฟ์เรื่องเนี้ย เราก็แบบเฮ้ยต้องหาข้อมูลเพิ่ม สิ่งที่เราทำคือเราก็แบบไปซื้อหนังสือเพิ่ม ทั้งหมดทั้งมวลที่กำลังจะพูดตอนนี้นะคะ ก็คือได้อ่านมาจากหนังสือ เดี๋ยวบอกชื่อหนังสือตอนท้ายคลิปแล้วกันเนาะ แล้วก็ได้มาจากการเรียนพวกเรียนออนไลน์ต่างๆ รวมถึงจากประสบการณ์ที่เราใช้สอนลูกศิษย์โดยเฉพาะเตรียมตัวเพื่อไปสัมภาษณ์งาน เพราะฉะนั้นโอเค วิธีการหาจุดแข็งของตัวเอง จริงๆมีสี่ step ที่เรากลั่นออกมา ทวน step แรกคือหาความชอบของตัวเอง คำว่าหาความชอบคือต้องเขียนแบบสำหรับเรานะเขียนเหมือนหยุดไม่ได้อะ unstoppable อะเขียนไปเลยให้ได้เยอะที่สุดได้มากกว่า ห้าสิบ ข้อยิ่งดี อย่างแรกคือสิ่งที่ตัวเองอยากทำ อย่างที่สองสิ่งที่ตัวเองอยากได้ อย่างที่สามสถานที่ที่ตัวเองอยากไป สี่คนในแบบที่เราอยากเอาเป็นแบบอย่าง ห้าคือสิ่งที่เราหมกมุ่นหรืออยู่ได้นาน เข้าใจคำว่าหมกมุ่นหรืออยู่ได้นานไหม เช่นสมมติเราถ้าเราเจอหนังสือ acting หรือเจอหนังสือที่เราถูกใจนะเราจะอยู่อย่างนั้นอะ คืออ่านไปเรื่อยๆอะ รวมถึงถ้าสมมติเราเจออะไรที่แบบเราสงสัยตัวเราอะจะไปหาข้อมูลจากหลายๆแหล่ง เช่น อย่างนี้เป็นต้น อย่างเช่นการทำพอดแคสต์อันนี้การหาจุดแข็งเนี่ย เราเจอหนังสือเล่มนึงแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่พอ เราต้องรู้ให้เคลียร์ ต้องมีหลักฐานหลายๆเล่มมายืนยัน อะไรแบบเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่เราหมกมุ่นแล้วก็อยู่ได้นาน คือเรื่องเกี่ยวกับความรู้ในสิ่งที่เราสนใจ อันที่หก ลองดูว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่ถ้ามีคนชวนแล้วเราจะอยากไปทันที กิจกรรมที่เราอยากเข้าร่วมเมื่อมีคนชวน เช่นสมมุติโอเค ถ้ามีคนชวนเราไปทำบุญ โอเคเราไป คำว่าทำบุญในที่นี้ถ้าเป็นแบบทำบุญในเชิงนั่งสมาธิในเชิงแบบได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง อันนี้เราจะยิ่งชอบ กิจกรรมอ่าโอเคติ่งเกาหลีแน่นอนหลายๆคนรู้ว่า <laughs> เราไปอยู่แล้ว ทีนี้เมื่อได้ step แรกความชอบมาแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าความชอบเหล่านั้น เป็นของจริงเป็นของแท้แน่นอน สิ่งที่ต้องทำเพิ่มคือให้กรอง เหมือนกรองออกมาก่อนว่าความชอบนั้นจริงหรือเปล่าเราชอบแค่เปลือกมันหรือเปล่า ผ่านสามข้อนี้อย่างแรกคือคิดว่ามันจะอยู่นานไหม อย่างเช่นมีคนบอกว่าชอบไปเที่ยวลองคิดภาพว่าถ้าตื่นมาเที่ยวอีกแล้วตื่นมาอยู่บนเรือยอชต์ นอนตื่นมาอยู่บนเรือยอชต์อีกแล้วอยู่ในวิวเดิมๆ ถ้าให้เที่ยวทั้งวันทั้งปีชอบจริงไหม มี passion จริงๆไหมได้กินอาหารอร่อย กินเหมือนเดิมทุกวันโอเคไหม ลองดูว่ามันจะอยู่กับคุณได้นานไหมเช่นสมมติเนี่ย acting เนี่ยอยู่กับเราได้นานแน่นอนเรา ไม่รู้จะไปไหนแล้วอะหมกมุ่นด้วยอะแล้วก็อยู่นานมากอะ อยู่มามากกว่าสิบปี มากกว่าสิบห้าปีอะ อันที่สองดูว่าตามกระแสไหมคือเรามองแต่ผลลัพธ์ของมันหรือเปล่าเช่นสมมติแบรนด์เนมโอเคสมมติเราชอบแบรนด์เนม เราตามกระแสหรือเปล่าหรือว่า เราดูที่ผลลัพธ์ว่าเอ้ยถ้าเราใช้สิ่งนี้แล้วคนอื่นจะชื่นชมชื่นชอบเราหรือเปล่าเราไปมองที่ปลายเหตุมันอย่างเดียวหรือเปล่า หรืออย่างที่สามลองกรองด้วยสิ่งนี้เราขับเคลื่อนด้วยความกลัวหรือเปล่า เราขับเคลื่อนด้วยความกลัวหรือเปล่า เช่นเฮ้ยเราต้องทำงานเพราะเรากลัวจนหรือเปล่า โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าเองานสิ่งนี้เราชอบมันหรือเปล่า หรือเราทำทำทำไปเพราะกลัวบางอย่างหรือเปล่าข้อเนี้ย จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายาก ก็ ยากในการที่เราจะเหมือนยอมรับตัวเองว่าอุ๊ยจริงด้วยสิ่งนี้เราทำเพราะว่าเรา เรากลัวอะไรบางอย่าง ทีนี้เมื่อได้ step แรกแล้วไป step ที่สอง step แรกคือหาความชอบ อย่างที่สองคือหาสิ่งที่เราถนัดในวงเล็บในบางอย่างเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาอยู่แล้ว เช่นเรา ให้ไป ลองทดลองทำแบบทดสอบนะมันมีแบบทดสอบด้านทฤษฎีพหุปัญญาไป search ได้เลยอันที่สองคือ เอ็ม บี ไอ ที หรือถ้าสมมุติ ถ้าเป็นเด็กแนะนำให้ไปตรวจ พี แพค พี แพค คือตรวจลายนิ้วมือว่าเอ้ยคุณโตมาแบบไหนเออคุณมีของเก่าอะไรมาแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นนะทุกอย่างมันสามารถ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนได้อะ เพราะฉะนั้นแต่แต่สมมุติเรามีของติดตัวมาอยู่แล้วใช่ไหมแล้วถ้าเราฝึกฝนไปในทางนั้นมันก็จะแค่ไปเร็วกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง หลังจาก สมมุติไปทดสอบเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเชื่ออย่าแบบ เชื่อเชื่อ ให้คุณค่อยๆมองแล้วเปรียบเทียบ ว่าอันไหนที่มันเหมือนกัน adjective หรือคำขยายอันไหนที่มันคล้ายๆกันแล้วให้ดูที่ adjective นั้นเช่นสมมติ adjective ของเราคือชอบช่วยเหลือคนอื่นมีความเมตตาอ่ะเอ้ยเอ้ยอันนี้เหมือนจะจริงตาเอาไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งเชื่อนะหลังจากนั้นไปดูที่ วัยเด็กให้ย้อนเลย วัยเด็กตั้งแต่ประถมมัธยมมหาลัยการทำงานต่างๆ คุณชอบอะไร คุณชอบทำอะไร list ออกมาให้หมด หลังจากนั้นค่อยๆกลั่นออกมาเป็น skill skill อะไรที่เราได้มาจากงานนั้น เช่น ตอนนั้นเรายกตัวอย่างในไลฟ์ว่าตอนประถมเราชอบแต่งกลอน มัธยมก็ชอบแต่งกลอน skill ที่เราได้มาคือ skill ภาษา อย่ามองอะไรซื่อๆตรงๆนะ เช่นสมมุติแต่งกลอนต้องเป็นนักเขียนกลอนเท่านั้น ไม่ใช่นะคุณ skill นั้นคือ skill เรื่องความสวยงามด้านภาษา แปลว่าถ้าสมมุติเราเขียนบท หรือถ้าสมมุติเราดึง skill นั้นมาใช้กับ acting คำว่ามาใช้กับ acting คือมันจะมีความลุ่มลึกของคลังคำที่เยอะกว่า เข้าใจไหม มันจะไม่ใช่แค่ซื่อๆตรงๆอ่ะ คุณต้องถอดออกมาให้ให้ลึกว่า skill นั้นคืออะไร หรือแม้กระทั่งอ่ะ วันนั้นเราไม่ได้ยกตัวอย่างนี้ เช่น สมมุติเด็กๆบางคน ต้องเล่นกีฬาอาจจะทั้งโดนบังคับหรืออาจจะสมัครใจสมมตินะ บางทีคุณอาจจะได้ skill อะไรจากกีฬานั้นก็ได้ เช่น ได้ความอดทน ได้ความพยายาม ได้ความรู้แพ้รู้ชนะ อันนี้ก็ถือเป็น skill นะ ตอนในไลฟ์เรายกตัวอย่างว่าตอนเด็กมัธยม ช่วงมัธยมเราเป็นนักกีฬายิงปืน skill ที่เราได้คือ หนึ่ง เป้าหมายต้องชัด สอง เราจะตัดสินใจเร็ว สาม แล้วเราจะยอมรับในการตัดสินใจของเรา ถ้าเราได้ลั่นไกไปแล้ว โอเค ถ้ามันพลาดเราจะฮึบแล้วก็เล็งใหม่ อันนี้คือ skill ที่ติดตัวเรามา ทีนี้ดูอย่างนี้ต่อว่า แล้วหนึ่งเราเก่งอะไร ต่อให้คนอื่นก็เก่งเหมือนกัน เราเก่งอะไรต่อให้คนอื่นก็เก่งเหมือนกัน เช่นสมมติเราเก่ง acting อุ๊ย คนอื่นก็เก่ง acting ให้เขียนลงมา list ออกมาให้หมดเลย ถ้าคนอื่นเก่งในขั้นตอนแรกช่างเขา อย่างที่สอง เราเก่งอะไรแล้วเราสามารถทำเงินได้ list ออกมาให้หมดเลย อย่างที่สาม อันนี้เป็น เป็นเฉพาะตัวละ สมมุติเราเจอปัญหา เรามีวิธียังไงที่เราพลิกแพลงและเอาตัวรอดจากปัญหานั้นได้ มันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในแบบของเราเอง ตอนนี้ต้องสามารถหยุดพอสคลิปไว้ได้นะคะ แล้วค่อยๆหา อะไรที่มันเป็นแบบวิธีเนี้ย อยู่ๆก็คิดออกคนเนี้ยเป็นวิธีเอาตัวรอดที่เฉพาะตัว และเป็นสิ่งที่ท้าทาย อันที่สี่ มีทักษะอะไรที่เพื่อนๆหรือคนรอบตัวบอกว่าเราเก่ง หรือเรามักจะได้รับคำ มักมีคนมาปรึกษาเราในเรื่องเรื่องนั้น มีคนมาขอคำแนะนำเรื่องนั้น มีคนมาขอ อย่างเช่นเราเลยง่ายๆเลย มีคนมาขอคำแนะนำเรื่องครูขาทำยังไงหนูอยากเป็นนักแสดง แคสงานยังไงเยอะมาก แปลว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะมี ทักษะด้านนี้ อย่างเช่นเราสอนในมหาวิทยาลัยอะค่ะ ถ้านับเรื่อง การเป็น casting หรือการไป cast งาน คือก็สามมหาลัยอะ แปลว่าเฮ้ยเราคงจะเชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆแล้วล่ะ เพราะอย่าลืมว่าหนึ่งกึ่งหนึ่งของเราเป็น เคยทำงาน casting มาก่อน อีกกึ่งหนึ่งของเราคือเราเป็น acting coach ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า ถ้า cast อันเนี้ยเอาไปออกกอง เราจะต้องเลือกแบบไหน เราจะต้องทำยังไงให้ตัวเองแบบไปออกกองได้เป็นนักแสดงที่ ทำงานได้จริงอะโอเค step แรกใช่ไหมทวนนะคะ หาสิ่งที่ชอบ สอง หาสิ่งที่เราถนัด สาม ออกจากบ้านไปหาเพื่อน เราเคยพูดไปแล้วเรื่อง key person ในชีวิต สี่ คน สี่ ประเภท ก็คือไปหาคน สี่ ประเภทนั้น ประเภทแรกคือคนที่เราชื่นชมไปขอคำปรึกษาเขา สอง คือคนที่แคร์คุณ สาม คือคนที่ซื่อสัตย์กับคุณ คนที่กล้าด่าคุณ กล้าแนะนำคุณตรงๆ คนที่สี่คือคนที่เป็นคน spoil คุณตลอดเวลา เอาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอที่ทำมา step หนึ่ง step สองเนี่ยไปคุยไปปรึกษากับเขา ในบาง หนังสือเขาจะใช้คำว่าพี่เลี้ยง นั่นแปลว่า มันจะไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบ take อย่างเดียว มันคือ give and take มันคือฉันปรึกษาเธอ เธอปรึกษาฉัน แล้วให้มันเป็น safe space ของพวกคุณเองอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณอยู่กับสิ่งแวดล้อมเดิมๆ อยู่กับกลุ่มคนเดิมๆ แน่นอนเวลาคุณจะฝันอะไรสักอย่างมันอาจจะ ไปไม่ได้ หรือไปได้ช้าหน่อย ท้อง่าย วิธีคือ ให้คุณไปหากลุ่มของตัวเอง คนที่มีความฝันเดียวกัน คนที่แชร์ในเรื่องราวคล้ายกัน คือเปลี่ยนสิ่งสิ่งแวดล้อมมาว่าง่ายๆ ไปหากลุ่มคน ถ้าสมมุติคุณอยู่ที่เดิมทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เวลามีสิ่งใหม่เข้ามาแน่นอนบางทีมันแบบ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นด้วย หรือต่อให้เขาเห็นด้วยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้คำปรึกษาอะไรเรา ถ้าคุณอยากเป็นนักแสดงคุณก็ต้องพาตัวเอง ไปอยู่กับกลุ่มคนที่รักการแสดงเหมือนคุณ แล้วมันจะพัฒนาด้วยกันไปได้เร็ว step สุดท้ายเป็น step ที่สำคัญที่สุด เน้นย้ำว่าสำคัญจริงๆ นั่นคือฝึกฝนและทำซ้ำ ต่อให้ของเก่าคุณไม่ได้ติดตัวมา แต่ถ้าคุณฝึกฝนและทำซ้ำไปเรื่อยๆ มันจะเป็น skill ติดตัวของคุณเอง ถ้าคุณอยากจะเชี่ยวชาญเรื่องอะไร แน่นอนมันมีกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง คุณถึงจะเชี่ยวชาญเรื่องนั้น หรืออันนี้ไปอ่านไปฟังใน TED Talk เนาะ เขาบอกว่าใช้ ยี่สิบ ชั่วโมง กฎของ ยี่สิบ ชั่วโมงแรกก็คือต้องฝึกทุกวันวันละ สี่สิบ นาที เช่นถ้าสมมติคุณอยากเป็นนักแสดงเนี่ย อยากพูดเก่งเนี่ย เจียดเวลาให้ตัวเองวันละ สี่สิบ นาทีเพื่อฝึกฝน ย้ำนะคะ ทุกวันวันละ สี่สิบ นาทีจนกว่ามันจะครบ ยี่สิบ ชั่วโมง หลังจาก ยี่สิบ ชั่วโมงคุณจะได้ skill ใหม่ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะเก่งเลยนะ คุณก็ต้องฝึกย้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง หนึ่งหมื่น ชั่วโมง ทั้งหมดทั้งมวล วิธีการหาจุดแข็งเมื่อคุณหาได้แล้ว มี สาม คำที่คุณต้องรู้คือ หนึ่ง หาจุดแข็ง สอง ฝึกฝน สาม พาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มคนใหม่ๆ สาม อย่างนะที่ฝากไว้วันนี้นะคะ โอเค ไปละ รู้สึกว่าเสียงแหบเนาะ ขอจิบกาแฟ อันนี้คือชง ทรี in วัน นะคะ เพราะว่าชง ชงแบบ moka pot ไม่ทันก็ ทรี in วัน นี่แหละจ้ะ หนังสือ สาม เล่มที่เราไปอ่านคือเล่มแรกเนาะเคยรีวิวไปแล้ว ไม่เป็นไรถ้าเธอยังไม่มีฝันในอันนี้จะมีแบบฝึกหัดเกี่ยวกับทดสอบตัวเองอะเยอะแยะไปหมด อันที่สองคือหนังสือเล่มค้นพบตัวตนที่แท้จริงแค่กล้าปลดล็อกนะคะ เป็นของเคนโรบินสันนะคะ เหมือนเขาพูดใน TED Talk บางอย่าง แล้วก็ลองไปอ่านดู อีกอันนึงคือศาสตร์แห่งการเปลี่ยนทิศเมื่อชีวิตหมดไฟ เล่มนี้ก็ดีต้องค่อยๆอ่าน ค่อยๆทำแบบฝึกหัด อย่าเพิ่งอ่านรวดเดียว มัน มันมีแบบฝึกหัดเยอะไปหมด ใช้เวลากับมันหน่อยนะคะ สำหรับใครที่ฟังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืน ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Kruprangcafe พอดแคสต์ค่ะ บ๊ายบาย